เจ็บไข้ได้ป่วย บางคนมีโรคประจำตัว เดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาล เดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาล บางคนผ่าตัดมาหลายรอบ อกหักมาหลายครั้ง ทั้งหญิงทั้งชาย เลี้ยงลูกก็ไม่ได้ดังใจ สามีก็ไม่ได้ดังใจ ภรรยาก็ไม่ได้ดังใจ บางคนมีบุญหน่อย สามีก็ดีดี ภรรยาก็ดี ลูกก็ดี แต่ตนเองเจ็บไข้ได้ป่วยกระเสาะกระแสะ นั่น โรคพร่องอยู่เป็นนิจ ไม่สมบูรณ์ไม่สมประกอบ ลงทุนก็ขาดทุน ทำอะไรก็มีแต่ปัญหา นั่นคือชีวิตระหกระเหินบอบช้ำมาเยอะ